สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เรานำมาให้ชมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Parker นะคะ ก็เป็นผลงานโปรเจกต์นะคะ ก็ลูกค้านะคะเลือกใช้เป็นตัว Parker ลูกลื่นอ่าลักษณะของตัวด้ามนะคะ เป็น Parker IM นะคะ สี Matte Black อะไหล่สีเงินนะคะ ก็จะเป็นตัวด้ามดำด้านแบบนี้นะคะแล้วก็ ตัดด้วยอะไหล่สีเงิน เวลาที่เราทำเลเซอร์ลงไปนะคะ จะได้เป็นตัวหนังสือสีทองแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่การใส่สีนะคะ บางคนถามว่านอกจากสีทองแล้วใส่เป็นสีอื่นได้ไหม ถ้าเกิดเป็นวิธีการเลเซอร์นะคะ ก็จะได้สีออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะของอ่าตัวอย่างที่เราเคยลงนะคะ บางตัวเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดทำเป็นชื่อนะคะ ก็สามารถทำได้เลือกฟอนต์ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวลักษณะงานที่เป็นโลโก้องค์กรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นฟอนต์ตามองค์กรเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ แล้วก็ตามด้วยตัวหนังสือแบบนี้เลยนะคะ ความ ละเอียดของตัวลายเส้นนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความใหญ่ของตัวหนังสือ แล้วก็อย่างตัวนี้นะคะ ด้ามนี้จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างตัวด้ามใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นตัวหนังสือได้ชัดเจนนะคะ จนถึงตัวเล็กเลย ความละเอียดของเครื่องเลเซอร์ค่อนข้างมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของอมหาวิทยาลัยนิด้านะคะ อันนี้สาขาที่อุดรธานี ก็ จะมาเป็นตัวรุ่นแบบนี้นะคะ ตัวด้ามปากกาที่เป็นตัวลูกลื่นนะคะ เวลาใช้งานก็จะเป็นด้ามกดแบบนี้นะคะ เวลาที่หมึกหมดหรือเราต้องการเปลี่ยนหมึกนะคะ หมึกของ Parker เนี่ยสามารถใช้ได้ที่เป็นลูกลื่นนะคะ แล้วก็ที่เป็นตัวหมึกเจลก็สามารถใช้ได้นะคะ สีของตัวน้ำหมึกเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ขนาดของหัวหมึกนะคะ ก็ตัวนี้เป็น M medium นะคะ ก็ประมาณ อ่า แล้วก็จะมีหัวที่เป็น F ก็คือไซส์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ นี้เราก็จะแพ็คนะคะ ใส่กล่องนะคะ ทุกด้ามเนี่ยจะมาพร้อมกล่องอยู่แล้วนะคะ ปากกาแบรนด์เนม แล้วก็มีในส่วนของ การรับประกันนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่า ตัวด้ามทุกรุ่นนะคะ สามารถที่จะ เข้ามีปัญหาอะไรนะคะ เข้าที่ช็อปได้นะคะ แล้วก็ Parker เนี่ยเขาจะมีการรับประกันให้กับตัวปากกาของเขาเกือบทุกรุ่นเลยนะคะอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะแพ็คกันนะคะ แล้วก็จะส่งให้กับทางองค์กร จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานที่ ทำเป็นโลโก้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับบางองค์กรที่ต้องการที่จะทำหนึ่งด้านที่เป็นตัวชื่อองค์กรอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะคนละฝั่งกันเนี่ยเป็นชื่อของอ่าผู้รับก็สามารถทำได้นะคะ จะประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอฝากตัวอย่างไว้เท่านี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ สีดำด้านอะไหล่สีเงินนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ